างกลางก็ใช่โพชฌงค์เจ็ด เมื่ออันนี้คือ เมื่อเราถามว่า ดวงตาเห็นคืออะไรนะเรายกคำถามว่าใครเป็นผู้เห็น อนัตตาหรือนิพพาน ใครเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะ เราก็บันทีก็อาจจะพูดได้ว่าโพชฌงค์เจ็ดนะ โพชฌงค์เจ็ด เมื่อโพชฌงค์เจ็ดเป็นผู้เห็นอนัตตา แต่เมื่อโพชฌงค์เจ็ดสมบูรณ์ถึงอุเบกขา วางเฉย เมื่อเราปฏิบัติแล้วก็ เราก็ต้องสนใจ เอาใจใส่ ใน สติสัมโพชฌงค์นะ สติโพไม่มีสติก็ ไม่มีอื่นๆนะ การ ก่อนที่จะอธิบายอันนี้ก็ เมื่อดวงตาเห็นธรรมก็ อริยมรรคมีองค์แปดหรือ ศีลสมาธิปัญญา หรือ โพชฌงค์เจ็ดมันก็สมาธิกัน เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันเนาะ หรือว่าพูดกว้างนี่ไปมามัคคสมาธิ หรือถ้าพูดกว้างๆแล้วก็เป็นธรรมสมาธิ โพธิปักขิยธรรม37ข้อ เกิดพร้อมกันในขณะจิตเนาะ โพธิปักขิยธรรมก็สติปัฏฐานสี่ สัมปทานสี่อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด มันก็โพธิปักขิยธรรมก็เป็นแนวทางที่จะปฏิบัติเพื่อดวงตาเห็นธรรมที่พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมในกรณีต่างๆ ทีนี้ขณะที่ ดวงตาเห็นธรรม โพธิปักขิยธรรม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ว่ามรรคสมาธิอันนั้นถ้าพูดเป็นอริยมรรคมีองค์แปดแล้วก็ มีแปดอย่างเป็นสมาธิกันแล้วก็อันหนึ่งอันเดียวกันเป็นสมาธิกัน เลยเป็นปกติใช้คำว่ามัคคสมาธิหรือว่า ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ศีลสมาธิปัญญา เกิดพร้อมกันในขณะจิต เป็นมัคคสมาธิ หรือดวงตาเห็นธรรม หรือว่าพูดกว้างๆแล้วก็โพธิปักขิยธรรม70ข้อจะเกิดพร้อมกันในขณะจิตนะ ดวงตาเห็นธรรมนะ อุปทานขันธ์ห้าก็จะดับ จิตสัมผัสกับนิพพาน เป็นเอโกธัมโมเนี่ยธรรมะมีหนึ่งเดียว ไม่มีสองทุกอย่างขณะนั้น ขณะที่ มรรคสมาธิหรือว่าธรรมสมาธิหรือขณะที่ดวงตาเห็นธรรมก็ธรรมะมีแต่หนึ่งเดียวนะเอโกธัมโม ทีนี้เมื่อเรา จะปฏิบัตินะเนี่ยปฏิบัติแล้วก็ เราก็ต้องยกพิจารณาโพชฌงค์เจ็ดนะ โพชฌงค์เจ็ดมาพิจารณา ก็ สติโพชฌงค์ สติสัมโพชฌงค์เป็นสิ่งที่เรา ต้องเอาใจใส่ และตั้งใจปฏิบัตินะ โพชฌงค์เจ็ดอย่างแต่สติไม่มีแล้วก็อื่นๆก็ไม่มีอยู่แล้ว จึงจะผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ สติสัมโพชฌงค์ การเจริญสติโพชฌงค์ก็ เริ่มกระตุ้น ดวงตา เพื่อจะเป็นดวงตาเห็นธรรมนะ พยายามจะเริ่มต้นเริ่มตาขึ้นนะ เราเหมือนหลับตา นะปุถุชนเราก็เหมือนหลับตา มีกายมีความรู้สึกมีจิตมีทุกข์มากถึงขนาดนี้เราไม่เห็นกายไม่เห็นความรู้สึกไม่เห็นจิตไม่เห็นทุกข์ ทุกข์มากไหม บางกองก็ท่านอาจารย์โยมทุกข์มาก โยมทุกข์มาก ไม่อยากเกิดมาชาติหน้าอีกแล้วเนี่ยอยากจะไปนิพพาน ชาติหน้าไม่เอาแล้วนี่บางก็บ่นนะทุกข์มากทุกข์มาก แต่ก็ โดยมากก็ไม่เข้าใจ ทุกข์มากจริงๆเห็นทุกข์ไม่มีทุกข์เนาะ ทุกข์มากจริงๆก็ดีเพราะมันก็เด่นชัดนะ ถ้าเรา สบายๆก็อาจจะไม่ค่อยเห็นทุกข์ แต่ก็สบายๆก็เราก็ดูกาย ดูความรู้สึกดูจิตได้ ถ้ามีใครทุกข์มากก็ดูทุกข์ เพราะทุกขสัจ ชีวิตนี้เป็นทุกข์ความจริงของชีวิตเป็นทุกข์ ความแก่ ก็เป็นทุกข์ เจ็บไข้ป่วยความตายก็เป็นทุกข์ เมื่อเราจำเป็นต้องอยู่กับคนที่ไม่ชอบใจ ก็เป็นทุกข์ การปรับปราจากคนที่เรารักก็เป็นทุกข์ เมื่อไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าก็สรุป อุปทานยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า รูปเวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ เป็นทุกข์นี่เป็นทุกข์สัตว์ จึงการปฏิบัติธรรมของเราก็ ดูความรู้สึกทุกข์ก็ได้ ถ้าเป็นทุกข์มากๆก็โชคดี ถ้าเราศรัทธานะ ถ้าเราเป็นศรัทธาใครทุกข์มากๆก็โชคดีโอกาสดีๆที่เราสามารถเห็นชัดได้ ถ้า เป็นทุกข์กายทุกข์อะไรก็ตามนะเราก็ต้องเห็นทุกข์นี้สำคัญ ความรู้สึกทุกข์หรือว่า ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นทุกข์อยู่แล้ว จึงจะเราก็ ถ้าเราตั้งใจ ปฏิบัติเพื่อดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ ไม่มีอะไรที่จะน่าเสียใจ เนาะ ทุกข์มาก ก็ ดีแล้ว ทุกข์มากก็เป็นอริยสัจนะ ร่างกายก็เป็นทุกข์มากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็ เราก็รีบดู เพราะการปฏิบัติธรรมของเรานี้ก็ เป็นตราบใดที่ ลมหายใจออกลมหายใจเข้าเราก็สามารถมีกายมีความรู้สึกมีจิตหรือว่าโดยเฉพาะ เมื่อจำเป็น ทุกข์มากๆแล้วก็ถือโอกาสนะ เราพยายามดูจนเห็นนะดูจนเห็นจริงก็เพียงเท่านี้ดูจนเห็นจริง หรือว่า เราสบายสบายเกินไป อยากจะเห็นทุกข์ เห็นทุกข์เป็นอย่างไรก็ จริงๆแล้วก็ไม่ยาก เดี๋ยวนี้ไม่ขยับ นะนั่งอย่างไรก็นั่งแล้วก็ตั้งใจว่าจะนั่งไปเรื่อยๆนะจน พรุ่งนี้เช้า แล้วก็จะอย่างน้อยก็